สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง ผู้ร่วม ทำบุญท่านที่เท่าไหร่นะ
ห้าแล้วค่ะ
ห้าค่ะ
ท่านที่5นะครับซึ่งได้มีการโอนเงินมาให้เรา ในคืนนี้นะครับก็คือคืนวันที่20
26
คืนนี้คืนวันที่26นะเราอยู่ที่ชุมพรนะฮะได้มีการโอนเงินมาร่วมทำบุญให้กับเรา 3,000 บาทซึ่งถือเป็น ผู้ร่วมทำบุญรายใหญ่เลยนะฮะ เป็นรายใหญ่เลยท่านที่5ท่านที่ 5นะ
อันนี้จะเอาไปใส่ซองผ้าป่าใช่ไหมคะ
อันนี้ซองผ้าป่าสามัคคีนะครับ 3,000 บาทส่วนเงิน
ส่วนที่เหลือ
บริจาคเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยร่วมบริจาคเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งซึ่งเป็นก้อนใหญ่เนี่ยบริจาคให้กับโรงเรียน
บริจาคให้โรงเรียนแล้วเพื่อซื้ออุปกรณ์การศึกษา
เป็น เพื่อซื้ออุปกรณ์การศึกษานะครับให้กับนักเรียนในโรงเรียน แห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะคุณเอาเงินมาใส่ซองให้เห็นฮะคุณเจี๊ยบ 3,000 บาท อันนี้ก็มาใส่ซอง คือบริษัทอะไรเนี่ยยังไม่ได้บอกเลย
อิมเมนเอิร์ธค่ะ
บริษัท อิมเม้นท์เอร์ธ นะครับซึ่งคุณปูเนี่ยเป็นอะไรเป็นเจ้าของ คุณปูเป็นเจ้าของนะ บริษัท อิมเม้นท์เอร์ธ ร่วมทำบุญนะฮะผ้าป่าสามัคคี 3,000 บาท นี่นะฮะ 3,000 บาท 3,000 บาทนะครับใส่ซอง คุณปูนี่ได้ข่าวว่าสนิทกับคุณเฟิร์นมาก <laughs> คุยกันบ่อย เขียนชื่อยัง
เขียนชื่อแล้วค่ะ
อิมเม้นท์เอร์ธ 3,000 บาทเขียนตัวเงินด้วยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเบญจพรเนี่ยคุณก็ไม่เขียนตัวเลข คุณเบญจพรมาจาก 1,000 ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คุณปูอิมเม้นท์เอร์ธ 3,000 เขียนยัง โอ้โหเขียนสมบูรณ์เลยนะฮะคุณปู นี่นะครับ อิมเม้นท์เอิร์ธตรงไหนเนี่ย <laughs> 3,000 บาทนะฮะ ถูกหรือไม่ ถูกต้องไม่เขียนชื่อคุณปูในวงเล็บหน่อยอ่ะจะได้รู้ว่าคุณปูเขียนเพิ่มอีกหน่อยนึงเวลาบุญไปถึงอ่ะจะได้ถึงตัวคน
ไม่ใช่ถึงบริษัท
ไม่ได้ถึงตัวบริษัทบริษัทนี้เป็นนิติบุคคลหนึ่งต้องไปถึงคุณปู
คุณปูและครอบครัวปะคะ
คุณปูและครอบครัวด้วย เพราะว่าในอิมเมนเอิร์ธมีหลาย
บางทีเขียนไม่ถูกอ่ะ
ท่าน <laughs> เสียจัง คุณเฟิร์นนี่ยังไงเนี่ย
ปากกาค่ะ
คุณปู และครอบครัว ไปถึงคุณปูคนเดียวอาจจะไม่เหมาะสม
ทั้งครอบครัวเลย
ครอบครัวด้วยอาจจะหมายถึงแฟนคุณปูหลานคุณปูใช่ไหมฮะอันนี้ก็
พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ
พ่อแม่ ปึ๊บตรงไหนเนี่ย
นามสกุลค่ะนามสกุล
<laughs> อันนี้นะฮะ ชัดเจนนะฮะชัดเจนโอเค